เดี๋ยวจะ อธิบายอะไรนิดหน่อยก่อนเกี่ยวกับการเล่นนะครับ อ่า เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนิดนึงค่อนข้างแก่หรือเปล่านะ
เฮ้ยอธิบายเองมาดูดูดู ผมต้องงานแข่งขัน
อ่า เกม Beyblade เนี่ย เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ สิบปียังถึงยัง
ถึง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 
ถึงแล้วใช่ไหม บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้ถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้า เออเดี๋ยวอธิบายสั้นง่ายๆกัน เกมนี้จริงๆก็ง่ายๆคือลูกข่างชนกัน ใครหยุดก่อนก็แพ้ ใครออกสนามก็แพ้มีอยู่แค่นี้แหละ ตอนนี้สนามที่จะมาแข่งรอบชิงนะ มันจะเป็นสนามพิเศษหน่อยตรงที่ว่าสามารถ นี่
มีบอสมีบอส
มีบอสอยู่ตรงนี้ มันสามารถที่จะ นี่นะ เออ ออกจากจุดศูนย์กลางได้ แล้วจากนั้นมันจะสามารถกลับไปเติมพลังมันใหม่ได้ แล้วจะคอยสู้กับ คู่แข่งที่มันอยู่ในนี้ สนามนี้โหดนะครับ อ่า อ่า sample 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 โอ้โห ดูเหนียวมาก อืมดู ถ้าใครชิงอยู่ตรงกลางได้จะได้เปรียบนะครับ อ้าวเห็นไหมผมเป็นบอสจริงด้วย โอ้ เนี่ยครับประมาณนี้แหละ ตอนนี้จะแข่งชิงที่สามก่อนใช่ไหม อ่า ระหว่าง ยูยิง ยูยิงนะครับกับ พี่เซนนะครับ
ไปไปตรงที่เลย
อ่า จะแข่งชนะกันสามในห้า สามในห้ารอบนะครับ รอบที่หนึ่ง โก ชุด โอ้ย ฝากบอสได้ทั้งนั้น ใครจะชิงตรงกลางได้ ของยี่สีเลยนะลืมดู สีฟ้าใช่ไหมอ่าจริงๆกำลังใส่ครับ โอ้โห นี่ อ่าอ่า อ่าของพี่เซนเอ้ยโอ้โห ดูมันนิ่งๆไปแผล กำลังชิงจังหวะกันอยู่ อ่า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  อืมเหมือนจิ๊กจะได้เปรียบนิดหน่อย หรือเปล่าจะได้เติมพลังไว้อ่า อ่าอ่าอ่า เออ
ไปสอนอีก
รู้สึกว่าจุดบนของมันจะไม่ค่อยได้ผลกับจุดกลางเท่าไหร่ เหมือนจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ อ้าว รอบแรกยิงชนะครับ
เป็นไปได้ไงวะ
ทั้งคู่ standby รอบที่สองนะครับ
มาสายเกิดลูกแล้วเว้ย
Ready go อ้าว คนเรื่องคนเรื่องคนเรื่องโทษที
โกชูดพี่ โกชูดโกชูด
Go shoot นี่อะไรเสมอ
เสมอเสมอเสมอ ใครเอาก่อน
เสมอเสมอไม่นับไม่นับเอาใหม่เอาใหม่ อ่ารอบที่สอง Go shoot เอา แพ้กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ รอบที่สองพี่เซนชนะครับ
หนึ่ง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 
กลายเป็นหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมันไม่หนุกเดี๋ยวไม่หนุก
ไม่หนุกไม่หนุกอ่า อ่ารอบที่สาม Go shoot โอ้รอบนี้บอสเหนียว โอ้ ยังมีใครขุดมันออกมาได้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเคลียร์บอสออกแล้วจะได้หรือไม่ โอ้ยบอสกันยังเหนียวเหมือนเดิม อ่า ไอ้ โอ้ยรอบนี้บอสเหนียวมาก ทุกคนได้แต่ตอด สงสัยจะหมดแรงแล้วเนี่ยโอ้ยเจอเด้งออกเด้งออกอ่ะอ่ะ อ่ะ อืม โอ้ยสูสีสูสีไม่ได้ไม่ใช่แล้ว อ่ะ เออ รอบนี้ยุกยิกชนะอีกแล้ว ยุกยิกเป็นสองหนึ่ง
อันเดียว
ฮะ
อะไร
อ๋อ จะเปลี่ยนด้านบอลครับเป็นด้านที่ตรงข้ามกันฉะนั้นจะเกิดการกระทะกันอย่างรุนแรงมากขึ้น อ่า ระวังโกชุด โอ้ยทีเดียวบอสเด้งเลยต่อประโยชน์ที่ดี อ่าแต่ว่าจุดศูนย์กลางมันหมุนตรงข้ามครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ศูนย์กลางจะเสียเปรียบอย่างยิ่ง
สวยแล้ว
อ่าอ่าอ่าอยู่ตรงกลาง โอ้ ยังมีฤทธิ์กันอยู่ เหมือนจะสูสี
เฮ้ยอย่า อยู่ตรงนั้น
ตกลงเป็นสามหนึ่งนะครับยุกยิกชนะครับขอเสียงหน่อยครับ